สบายดีครับ ผมฟงวินเดอร์นะครับ เครื่องนวดขนาด3ฟุตนะครับ ตัวนี้แล้วอีกแล้วครับ1ตัวนะครับ อันนี้ก็ไปภาคเหนือครับของประเทศไทยนะครับ ก็ ใส่รถไถนะครับ รูปแบบเป็นตัวหมุนซ้ายนะครับ เป็นขนาด3ฟุตนะครับ รุ่นธนูทองครับ ก็ ให้เบิ่งรูปแบบกันเต็มๆครับ ของใหม่ครับ แกะกล่องนะครับ ประกอบใหม่นะครับ ให้เบิ่งนะครับว่า3ฟุตนะครับเต็มๆครับ เนี่ยครับ แต่จะเขาจะวัดภายในนะครับ พวก โครงสร้างเหล็กรูปแบบอะไรทำไมนี่ของใหม่ทั้งหมดเหรอครับ พวกล้อเผาอะไรทำไมเนี่ยเป็นของรถยนต์ครับ6ลูกครับ คือหนึ่งให้ความแข็งแรงความทนทานแล้วอะไรหาง่ายครับ ก็ทั้งพี่น้องสปป.เพิ่นสอบถามมาว่าใส่รถไถ ขนาด3ฟุตมีบ่มีครับ เนี่ยครับ กำลังเทสระบบครับ แต่เขามีรถไถนะครับได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแล้วครับ เฉพาะที่รถที่ร้านนะครับ ทดสอบให้ลูกค้านี่ก็เป็น L5018 ครับ SP นะครับ ก็รูปแบบก็คือ ต่อยอยนะครับ ใส่ ข้อล่างมาเสียบเลยครับ ระบบเดินเครื่องว่อมเครื่องครับ เพราะว่าเดี๋ยวมื้อนี้ไปส่งนะครับ ลูกค้า แถว จังหวัดลำปางนะครับ ประเทศไทยนะครับ ก็ สนใจอย่างไรก็สอบถามมาเด้อครับ รูปแบบต่างๆนี่ก็เอา จริงๆเอาจบๆครับ เพราะว่าเหล็กใหม่ทุกอย่างใหม่เบิดนะครับ ประกอบขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่กระทัดรัดนะครับทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับบ่กินแรงเครื่อง ก็ให้เห็นถึงรูปแบบโครงสร้างนะครับ ไกลๆนะครับคร่าวๆครับ ก็ เห็นไหมครับล้อนี่จะเสมอกับรถไถเลยครับ เพราะว่ารูปแบบของพินจะเฮ็ดให้มันไปตามรอยของรถไถเลยครับ เห็นไหมครับ ก็ รถไถล้อรถไถเดินไปมองไหน เครื่องนวดก็ไปตามรอยเดียวกัน เพราะว่านี่ต้องคือมาตรฐานคือกว้างเขาไว้ เพราะว่าไปที่คับแคบหรือที่เอียงลาดชันมันการพลิกคว่ำมันจะบ่มีครับ มันจะ safe นะครับ safe บ่ให้เกิดการคว่ำนะครับ เดินเครื่องว่อมเครื่องครับ เห็นไหมครับ ให้เบิ่งรูปร่างโครงสร้างคร่าวๆไกลๆครับ นะครับ รูปแบบอะไรทำไมนะครับทำงานได้จริงครับ รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่พิเศษครับเป็นรุ่นที่ความนิยมเป็นรุ่นแบบ นิยมเลยแหละครับตอนนี้ครับเพราะว่าหนึ่ง น้ำหนักก็บ่สูงปานใดนะครับราคาก็พอฟัง นะครับ แล้วก็กระทัดรัดบ่กินแรงเครื่องนะครับ ระบบการทดรอบอะไรทำให้ออกมานี่ ก็สามารถ รถนี่ตั้งแต่14แรงขึ้นไปดันไว้แล้วครับ14 18นะครับลูกค้าเนี่ยจะเอาไปใส่คูโบต้า24แรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไป เอาไปส่งลูกค้าผมจะได้ไปทดสอบเทสกับรถเราอยู่ครับ แล้วก็ นวดเข่าพร้อมเลยครับ เพราะว่าคลิปนี้หากลูกค้าได้ติดตามนะครับเครื่องนวดแต่ละตัวของพงวินนี่ก็ นะครับเพราะว่า จะเฮ็ดแล้วก็ ทดสอบให้ลูกค้าได้เบิ่งตลอดนะครับเพราะจะถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกค้าเบิ่งก่อนจะส่งมอบนะครับถึงแม้ส่งมอบก็ยังได้ต้องได้ถ่ายวิดีโอนะครับ ให้ลูกค้าอยู่กับ รถของลูกค้าเลยแหละครับ ถ้ามีเข่าล่อนี่ เอากันว่าสีเข่าเลยครับ นวดเข่าเลยเอาแท้ๆครับเอาจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ ให้เบิ่งรูปร่างโครงสร้างไกลๆนะครับ แล้วนี่จะมีแดดแน่นิดหน่อยนะครับ แดดอาจจะแรง นะครับ ก็เบิ่งแล้วก็ สวยครับเพราะว่า ได้ตั้งแต่32 24นะครับ24ตัวรถอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ก็เหมาะสมครับเหมาะสมกับ เครื่องนวดระดับนี้พอดีนะครับ ก็คลิปนี้หากได้มีโอกาสออกทาง YouTube นะครับ ช่องทางเพจ หรือทางใดก็แล้วแต่ถ้าพี่ผมเบอร์โทรอะไรทำให้จะคืนให้นะครับหากสนใจทางใดก็ฝากติดตามเด้อครับกดไลค์กดแชร์ครับ สนใจก็สอบถามครับ ขอบคุณครับ